ฝนตกซะแล้วบัดนี้ อุปสรรคหลายคัก <coughs> มืดคือเก่า ไปกะมืด มากะมืดพี่น้อง เห็นบ่ชัด คนผู้ฮ้ายต้องหลบมุมมืดเนาะ โอ้ย มันกะพาสะเทือนพะโล้ เอาล่ะ สวัสดีครับพี่สาวตุ้ม ว่าซั่น <laughs> หนุ่มหน้ามน มา มา มาเป็นบอดี้การ์ดให้แหน่ สาวตุ้มสิไปเฮ็ดเวียก โอ้ย อยากกินตีนแหม ไปไสคือมืดแท้ ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงาน เอาตีนมาถิ่ม เมื่อวานนี้ ไปซื้อตีนไก่นำคนโปรตุเกส เขาละบ่ทันลอกตีนให้ บาดนี้สาวตุ้มก็เอามาเฮ็ด สวัสดีครับพี่วัด ว่าซั่น ตัวเองที่รัก ตัวเองเซมาได้ยังไง ปกติตัวเองไม่มาบ้านเรานะ บาดนี้เอาตีนมาเฮ็ด บาดนี้ ต้มเปื่อยโพด บาดนี้ ลอกหนังมันบ่ได้แหม หนุ่มหน้ามน ลอกออก ซี้นมันออก แบบว่าอีหยัง โอ้ย ตำกูซะเนาะ บักห่า จะมันไปไว อันหนังแบบว่า ก็เลยนี่ดิ สิเอาตีนมาถิ่ม เอาตีนมาถิ่มก่อน ก่อนมันสิแจ้ง คนสิเห็น อยากอายเขา อัน ลอกหนังมันบาดนี้ หนังมันบ่ออกแหม หนังกำพร้ามันบ่ออก มาดามหัวใจ เอาข้างซ้ายข้างขวาครับ ว่าซั่น กินตีนพะนะ ว่าซั่น เออ อยากกินตีน ไปซื้อตีนไก่นำคนโปรตุเกสมาบาดนี้ ลอกหนังบ่เป็นซะแล้วเพิ่นน่ะ ลอกหนังบ่เป็นบาดนี้ ต้มเปื่อยโพดบาดนี้ ลอกหนังบ่ออกบาดนี้ ซี้นมันออกเหลือแต่กระดูกแก๊กแซ่ <laughs> สิกินหยังล่ะบาดนี้ ไป บ่ได้กินตีนจ้อย คืออยากกินตีนแล้วบ่ได้กินตีนจ้อย แล้วเอาตีนมาถิ่มแหม เฮ็ดบ่เป็นแหม ปึกบ่ ท่านมาดามตามหัวใจ <laughs> ก็เลยเอาตีนมาถิ่มก่อน เอามาถิ่มแล้วบาดก็เลยออกมาก่อนเวลา ก็สิมายืนอยู่มุมมืดคือเก่า <laughs> มันบ่ทันแจ้ง เอา เปิดผ้าม่านกั้งให้นิดหน่อย ฝนก็ตก พวนน่ะมาดาม มา พุ้นน่ะมาตามหัวใจว่าซั่น โอ้ อ้าย คนเหลือน้อยบ่ เพิ่นว่าเพิ่นมาตามหัวใจ โอ้ย ตามกะสิพ้อบ่บุ ลวกเอาครับ ค่อยลอก เอ้ย เอาไปถิ่มซะแล้วบัดเนี่ย คนมาล่ะหนีดอก เอาไปถิ่มซะแล้วบัดนี้ บ่ได้กินจ้อยตีน <laughs> ตีนไก่ ตีนไก่ อยากกินตีนไก่ ย่างหนีมาพี้ เพราะว่าคนมา ย้านเขาเจ้าหนหวย บัดนี้บ่ได้กินจ้อย เอามาถิ่มจ้อย ลวกเอา มื้อลุนก็สิลวกนั่นล่ะ ฝนก็ตกย้อยหนาเด้ ก็เลยเอาตีนไก่มาถิ่ม โอ้ย หอมน้ำหอมเจ้าของห่วยๆ อยู่ เมื่อวานนี่ย่างสวนนั่น เจ้านายเนาะ เจ้านายซาวนำ สาวตุ้มก็ซาวตอบแล้วเนาะ <laughs> เรื่องใดแสเขาจกซื่อๆ นะ แล้วก็จกคืนละ บ่มีไผติล่ะ เมื่อวานสาวตุ้มเฮ็ดงานสองคนอยู่ แต่ว่าลงมาทางล่าง ลงมาชั้นเก็บของ มาเอากระเป๋าไปให้แขก หนุ่มหน้ามนว่าซั่น คิมจอมมึน สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหน้ามน สวัสดีคิมจอมมึน สวัสดีเฒ่าซิ่งเจ้าเหนือเวอร์ชันใหม่ <laughs> มื้อนี้บ่ว่าสาวตุ้มแต่ คิมจอมมึน เจ้าบ่ว่าสาวตุ้ม สาวตุ้มก็บ่ด่าเจ้า คันเจ้าว่าสาวตุ้ม สาวตุ้มก็สิว่ากับเจ้าคืนคือกันล่ะว่า <laughs> ตั้งแต่เขาจกยังจกคืนเว้ย ข้าฝาดติ เอ้ย ซาวใส่เสียแล้ว มื้อนี้ก็เลยสีดน้ำหอมสิหอมแหน่ หาเทื่อลาวย่างกาย หาเทื่อลาวมาจก สาวตุ้มก็สิจกลาวคืนคือกัน ลาวก็สีดน้ำหอมหอมคือกัน เจ้านายเด้ เจ้าของโรงแรมเด้ บ่แม่นหัวหน้าเด้ ย่างไปเอาติครับ คือบ่นั่งรถ มาถ่ารถเมล์นี่เด้ ก็ย่างมาแต่บ้านนั่นเด้ รถมันบ่ไปรับ ราชรถมันบ่มาเกยเด้ มาถ่ารถเมล์ รถเมล์มาก็จั่งสิขึ้นรถเมล์มาก่อน ก็จั่งว่าเอาตีนมาถิ่ม ลอกหนังไก่เฮ็ดตีนบ่เป็น <laughs> บาดนี้มันเหลือแต่กระดูกแกกแสก เฮ็ดไปเฮ็ดมาขี้เดียดแหม เฮ็ดไปเฮ็ดมาคิดพ้อ คิดพ้อตีนคนตีนหยังไปจั่งซั้นล่ะ ก็เลยบ่กินหัวมันล่ะ <laughs> อี มันนะคะ ว่าหยังแม่ใหญ่ตุ้มว่าซั่น คิมจอมมึน โค้ยเสียก โค้ยบาน โค้ยแข็งงึกๆ จักแหล้ว ขอบคุณเด้อหนุ่มหน้ามน ซาวถูกหยังบ่ครับ บ่ล่ะ ซาวมือกันนี่ล่ะ ซาวเข้าไปอั่น หมกหม่ำลาวล่ะ แต่ว่าลาวก็โคโยออกเนาะ ลาวย้านหมกหม่ำลาวสู้ <laughs> ก็บ่ซาวคัก เฮาก็สิเริ่มซาวมื้อนี้ล่ะ มื้อแรก เทื่อแรกในชีวิต ปกติ เพราะว่าลาวมาซาวสาวตุ้มแหม ลาวเดมือมาแหม สาวตุ้มก็เดมือคืนแหล้วเนาะ เดมือคืนก็สิงืดติ มือข้อยบ่ได้ใส่กุญแจตั๋ว <laughs> อี บ่ถืกอ้ายใจว่าซั่น เฒ่าซิ่งเพิ่นว่า คิมจอมมึนเพิ่นก็หัวกากๆ นะคะ แข็งงึกๆ นำเนี่ยครับ ว่าซั่น เอ้ย อย่าไปแข็งเถาะ อย่าไปแข็ง หนุ่มหน้ามน ประเภทคิมจอมมึนนี่ โค้ยเสียก โค้ยบาน โค้ยแข็งงึกๆ บาดสิสอดใส่แล้วตกแต่แหละ <laughs> ให้กูหัวแห้งๆซะเถาะ อีห่านี่มาแล้ว เพิ่นใส่ส้งขาเขินน้ำ เพิ่นมาไล่เลี่ยกันกับสาวตุ้มสาวนี่ มายืนท่ารถเมล์ ลาวคือบ่หนาวขา สาวตุ้มละใส่ปกปิดไปเบิดซุหม่องซุบ่อน โอ้ ลาวบ่เอาคันยูมา บาดลาวเข้าไปลี้อยู่หั่น คันลาวไปลี้อยู่หั่น สาวตุ้มก็สิยืนอยู่นี้เนาะ เพราะว่าคันลาวอ่อน โอ้ยเนาะตลก โอ้ยเนาะตกแต่ <laughs> อิ้ว ก็ตกแต่แหละตั๊ว <laughs> ตกแต่แซะ ตกแต่แหละ คออ่อนแต่แหละ งัดเข้าก็บ่ออก งัดออกก็บ่ออก บ่เงยคอ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อย่าไปอยากคอยแข็งงึกเถาะ มันทำท่าไปสิละ มันผิดกลิ่น บัดถ้าสิเอาแท้ๆแล้วเธอก็ โอ้ย ปอด <laughs> กูอยากหัวได้นอนนะคะ ขอบคุณ 19 ล้านดวงใจเด้อ ขอบคุณหนึ่งนิ้วโป้ง <laughs> มืดๆ กางฮ่มกันแดดซั่นบ่ซั่น โอ้ย ฝนตกหาขัวเจ้า มืดมันสิมากางฮ่มกันแดดจั่งใดบุเว้ย กางฮ่มกันฝนซั่นตั๊ว <laughs> เห็นบ่นั่น เขาแยงไฟใส่นั่น สวัสดี 19 ท่าน สวัสดีค่ะ สาวตุ้มว่าซั่น คนไกลบ้าน สวัสดีคนไกลบ้านนะคะ สาวตุ้มสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดการเงิบเงิบ <laughs> ก็มายืนถ่ารถไฟนี่ ได้กล้วยมาหน่วยหนึ่งนี่ เอะอะกูยิงไส้แตก <laughs> อิ้วนะคะ สวัสดีครับ คนไกลบ้าน สั่งขี้มูกจักบาทก่อนเด้อ อย่าสะว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ มันสิเข้าปาก ป๊าด เข้ามาปั๊บก็ได้ยินอีหยังคอคอ โอ้ย มันเป็นเรื่องปกติ อย่าสะไปซีเรียสมากมาย <laughs> กล้วย กล้วย แจกกล้วย ป๊าด ก็มาปั๊บก็ได้ยินโลดคอคอว่าซั่น โอ้ย กลางคืนเขาแฮ่งคักตั๊ว เจ้าบ่ละเคยลองไปเดินเส้นเดินสายยามกลางคืนติ เมื่อคืนสาวตุ้มเซเข้าไป มีอยู่ช่องหนึ่ง โอ้ย เว้าฮอดหอฮอดตอพุ้นตั๊วนะคะ เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปผู้ใดเลย บ่ได้เข้าไปให้กำลังใจผู้ใด เพราะว่าคาเฮ็ดตีนอยู่ <laughs> นะคะ เอาสิ่งหัวแตหัวแตน กางคันยูกันฝนตั๊ว ผู้ใดสิไปกางคันยูกันแดด บ่ทันได้ฟ้า ตะเว็นบ่ทันขึ้น หนาวบ่ครับ ติดทั้งฝนทั้งหนาวว่าซั่น หนาวอยู่ หนาวแต่ว่าก็พอทน 2 อาทิตย์หว่างหั้นเนาะ เริ่มต้นเดือนนั่น เดือนมกราน่ะ โอ้ หนาวอย่างคัก หนาวแบบติดลบเลย ติดลบ 15 เต็มที่แถวนั้น สวัสดีครับพี่นัทว่าซั่น น้องหน้ามนต์ดีจ้าว่าซั่น นัดนัวก็เข้ามาติ สวัสดีนัดนัวเด้อ สาวตุ้มบ่ทันได้ไปยามผู้ใด พุ้นละ ให้มันเข้าที่เข้าทาง เมื่อคืนเสียเวลาแกะตีนอยู่ 2 ชั่วโมง บ่ได้กินสแต็กจักคำ เอาไปถิ่มเลย เฮ็ดบ่เป็น เห็นนัดนัวนั่นล่ะกินตีนไก่ เอามาเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่น พอดีโปรตุเกสเขาว่า กูมีอยู่เอาบ่ตุ้มว่าซั่น โอ๊ย ก็เอาแหละว่าซั่น ก็ซื้อมากิโลหนึ่ง เอามาต้มบัด ต้มเดือดปุกบุกบุกบุก ว่าสิแกะอุ้งตีนมันน่ะเนาะ Mountain in สาทร แม่นอยู่บ่แม่นเมาเทนอินสาทรอยู่บ่ สวัสดีเมาเทนอินสาทรเด้อคันเฮ็ดช่องก็ไป กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อสาวตุ้มก็สินำไปยามเจ้าเด้อ น้องเรนะคะ สวัสดีค่ะสาวตุ้มมาสั่นสาวนัดจ้ามาสั่นเถาสิ่งพันวาคนมาเก็บเห็ดก็ใส่เวลาแกะโดนจ้าด้วย บานนี้หนังมันแกะมันแกะยากเสร็จแล้วบัดหนังมันหลอกเสร็จแล้วบัดเหลือแต่กระดูกแกกแสกบัดคือขี้เดียดบัดเป็นนิ้วเป็นนิ้วอยู่ โอ้ยถอกใส่ถุงแหละ เอามาถิ่มแหละเฒ่าแล้วปวดขาย่างเลาะ บ่ได้ค่ะว่าซั่นเอา เฒ่าปานใดเฮามันสิบ่ อายุส่ำๆกันนี่บ่ บ่าวหวัดดีจ้าน้องเรก็คนเก็บเห็ดว่าซั่นนะคะเฒ่าสิ่งกับแม่น้องเรนะคะน้องเรกับคนไกลบ้านนะคะ โอ้ยสาวตุ้มก็สิ อ่านอวยได้บัดคนก็มาถ่ารถเมล์แล้ว รถเมล์ก็สิมาแล้วเหลืออีก1 นาทีก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะขอบคุณ นัดนัวขอบคุณหนุ่มหน้ามนต์ขอบคุณคิมจอมมึนขอบคุณแม่น้องเร่ขอบคุณ คนไกลบ้าน ขอบคุณไผอีกแน่วะ บ่ทั่วบ่ถึงก็อย่าว่ากันโอ้ยอันอ้ายอันนี้แล้วรถมาสูบยาใส่อวยหน้าหนีก่อน อวยไปอวยมาอวยหนีคน ใช้เวลาแกะโดนจ้าว่าซั่นเอ้ยทิ่มซะแล้วบ่กินซะแล้วลาบเค็ดปานตอนแมวซะแล้วบัด หนุ่มหน้ามนต์นะคะจากแม่น้องเรคนไกลบ้านกับแม่น้องเรคนมักเก็บเห็ดกับเลิฟๆนะคะคนต่างแดนนะคะคิมดีจ้าว่าซั่นเอ้าไปเลยเด้บัด พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้า <laughs> มาทักทายสั้นๆจั่งซี้แหละ เดี๋ยวรถเมล์มามันสิเป็นขับรถให้เขามื้อนี้จอดรถให้เข้าของ <coughs> ได้พิมพ์ค่ะว่าซั่นโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้ไม่ได้กินตีนเลยไปไวแท้ไปไวอยู่สาวตุ้มสิขึ้นรถเมล์รถเมล์สิมาแล้วมายืนถ่ารถเมล์ซื่อๆจุ๊บๆค่ะสาวตุ้มสินำไปยามเด้อเพราะว่าแกะตีนน่ะว่านบ่ได้ไปหาไผเลย2 ชั่วโมงบ่ได้กินตีนจ้อย <laughs> เลยเอาตีนมาถิ่มขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้โชคดีและ ทุกท่านขอขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบายว่าสันเถาซิงเพิ่นว่าบ๊ายบายที่รัก ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆคือกันเด้อ